สวัสดีพี่ๆชาวพระสมเด็จเลื่องชื่อทุกท่านนะครับครับแล้วก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับนะยามเย็นๆกับพระชุดสายวังนะครับก่อนจะไปรับชมรับฟังนะครับขอฝากช่องทางการติดต่อครับเบอร์โทร ID Line เบอร์เดียวกันครับ 0805122332 ครับมีบริการเก็บเงินปลายทางครับหากค้นหาเบอร์โทรไม่เจอนะครับแคป QR code สแกนหาได้เลยนะครับ วันนี้ก็ยังไม่มีรายการพิเศษมานะครับเนาะก็แต่มีมาเพิ่มเติมก็คือมีมา40รายการเลยนะครับพี่ๆวันนี้เนาะ แล้วก็ จะมีสายวังแล้วก็พระเครื่องปะปนมานิดหน่อยนะครับการเดี๋ยวเรามา รับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวเริ่มเลยนะครับเนาะองค์นี้ครับรายการที่1นะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มเนื้อปูนเพชรนะครับหลังเป็นตาแผ่นดินนะครับผมโอ้โหเนื้อตาขออภัยครับ เนื้อปูนเพชรนะครับหลังตาแผ่นดินแม่จะบอกเนื้อตาแผ่นดินซะแล้วนะครับเนี่ยครับโอ้โหดูครับความแกร่งความแตกลายงาเนาะ สวยๆเลยนะครับพี่ๆครับเนื้อนี้ก็จะเป็นโซนแกร่งอยู่แล้วนะครับพี่ๆนี่ครับแล้วด้านหลังครับเป็นตาแผ่นดินนะครับผมโอ้โหนี่ครับ เน้นย้ำกันนะครับพี่ๆครับดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันด้วยนะครับเนาะองค์นี้รายการที่1นะครับต่อไปครับรายการที่2ครับ องค์นี้ก็เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเนื้อปูนเพชรนะครับนี่ครับด้านหลังเป็นตาชฎาสวยคมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆครับ นี่ครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเนื้อปูนเพชรนะนี่ครับโอ้โหพี่ๆครับเนื้อปูนเพชรกายภาพเก่าๆแบบนี้นะครับ เนี่ยครับ เนี่ยดูการเปลี่ยนแปลงนะครับเนาะการยุบย่นของเนื้อพระนะครับดูเป็นธรรมชาติเลยแล้วก็ด้านหลังเป็นตาชฎานะครับ เนี่ยครับคมๆเลยนะครับพี่ๆครับ เนี่ยครับโอ้โหพิมพ์คมสวยเลยเนาะรายการที่2นะครับต่อไปครับรายการที่3ครับ <coughs> วันนี้ก็เป็นพิมพ์ใหญ่เนื้อปูนเพชรอีก1องค์นะครับองค์นี้ด้านหลังจะเป็นหลังเรียบเนาะ เนื้อปูนเพชรวันนี้เรามีมา4องค์นะครับนะ เดี๋ยวเราประเดิมกันด้วยเนื้อปูนเพชรกันก่อนเลยครับนี่ครับเนื้อแกร่งแตกลายงาแบบนี้เลยนะครับเกศทะลุซุ้มเนาะ องค์นี้เกศทะลุซุ้มนะครับพี่ๆครับ เนี่ยครับโอ้โห ชอบถูกใจปิดกันเข้ามาได้เลยเนาะ นี่ครับ กายภาพยุบย่นแบบนี้เลยนะครับ รายการที่3ครับ ต่อไปครับรายการที่4ครับองค์นี้ครับเป็นเนื้อปูนเพชรนะครับพิมพ์ใหญ่เนาะเป็นพิมพ์กล่องไม่ขีดนะพี่นะองค์นี้ก็จะหนาเลยนะพี่นะหนาเป็นพิเศษนะครับ มวลสารก็จะเยอะเป็นพิเศษเลยนะครับ นี่ครับโอ้โหเนื้อแตกลายแบบนี้เลยนะครับเกศทะลุซุ้มนะครับ รอยยุบย่นรอยแตกลายนะครับสวยเป็นธรรมชาติเลยนะครับพี่ๆรอยยุบรอยย่นรอยแตกลายสวยเป็นธรรมชาติเลยนะครับองค์นี้ค่อนข้างหนาแบบนี้เลยนะครับองค์นี้ค่อนข้างหนาเลยเนาะ องค์นี้รายการที่4นะครับรายการที่4ครับ ต่อไปครับรายการที่5ครับ องค์นี้ครับเป็นสมเด็จพิมพ์แหวกม่านนะครับหลังก้างปลานะครับพี่ๆครับหลังก้างปลานะครับ นี่ครับองค์นี้ก็จะมีการลงรักดำมาด้วยนะครับนี่ครับ องค์นี้มีการลงรักดำมาด้วยนะครับสวยๆเลยนะครับสวยๆเลยนี่ครับหลังก้างปลาครับ องค์นี้รายการที่5นะครับต่อไปครับรายการที่6ครับ องค์นี้ครับเป็นสมเด็จพิมพ์ยอดขุนพลนะครับพี่ๆครับเนื้อแกล่งแตกลายงาสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะครับหลังเป็นหลังเรียบเนาะองค์นี้เป็นหลังเรียบนะครับ เนื้อก็ ออกเหลืองๆนะครับ <coughs> เนี่ยครับ สวยดีนะพี่ๆนะ องค์นี้รายการที่6นะครับพิมพ์ยอดขุนพลเนาะ หลังเรียบนะครับ รายการที่6นะครับ ต่อไปครับรายการที่7ครับ องค์นี้ <coughs> เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ องค์นี้ก็มีเส้นกรอบกระจกเนาะ ส่วนด้านหลังครับพี่เป็นหลังภาษาจีนนะครับหลังภาษาจีนแบบนี้เลยนะครับ ขออนุญาตลงกล้องเลยนะครับมวลสาร มีนะครับนะมวลสารมีแบบนี้เลยนะครับ เนื้อนี่ จะออกเขียวๆหน่อยนะครับ แล้วก็ด้านหลังเป็นหลังภาษาจีนนะครับหลังภาษาจีน องค์นี้รายการที่7นะครับ ต่อไปครับรายการที่8ครับ นี่ครับเป็นสมเด็จโตนะครับนี้จะเป็นลูกปัดแก้วเนาะเป็นมวลสารของวัดพระแก้วนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นร5นะครับพี่ๆด้านหลังก็จะเป็นร5นะครับ องค์พระก็มีการปิดทาทองมาแบบนี้เลยนะครับโอ้โหดูครับนี่จะเป็นลูกปัดแก้วนะครับเนาะเป็นหนึ่งในมวลสารของวัดพระแก้วเลยนะครับพี่ๆครับ นี่เป็นพิมพ์สมเด็จโตนั่งกรรมฐานนะครับ ด้านหลังก็เป็นร5นะครับปิดทองมาอย่างดีเลยครับรายการที่8นะครับต่อไปครับรายการที่9นะครับ นี่ครับเป็น พระนาดูนนาคปกนะครับเนาะ นี่ครับเป็นพระนาดูนนาคปกนะครับ นี่ครับอันนี้เขาจะเรียกว่ามวลสารอะไรทั้งอย่างนะครับที่ว่าเคลือบผิวพระเอาไว้เลยนะครับอันนี้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเลยนะครับ อันนี้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเลยนะครับ นี่ครับโอ้โหดู การระเหิดของกายภาพนะครับพี่ๆครับ รายการที่9นะครับต่อไปครับรายการที่10ครับ องค์นี้ครับเป็นพิมพ์สมเด็จโต3บาทนะครับผมเป็นพิมพ์สมเด็จโต3บาทเนื้อแกลงแตกลายงาสวยๆแบบนี้เลยนะครับ เนื้อแกลงแตกลายงาสวยๆแบบนี้เลยนะครับ โอ้โหดูกายภาพนะครับพี่ๆครับเก่าๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆครับ นี่3บาทนะครับพี่ๆครับมีบาท3ใบเนาะ นี่ครับ หลังเรียบแตกลายงาครับรายการที่10ครับ ต่อไปครับรายการที่11ครับ องค์นี้ครับเป็นสมเด็จดำนะครับนี่ หลังจะตุงๆแบบนี้ครับองค์นี้มีกลิ่งนะพี่นะองค์นี้มีกลิ่งดังด้วยนะครับสมเด็จดังมีกลิ่งดังนะครับนี่องค์นี้มีกลิ่งนะครับ อนุญาตลงกล้องเลยครับ นี่ครับโอ้โหคราบเก่าๆเลยนะครับพี่ๆครับ คราบเก่าๆเลยนะครับ องค์นี้รายการที่11ครับ ต่อไปครับรายการที่12ครับองค์นี้ครับ เป็นพิมพ์ใหญ่เนื้อชานหมากเนาะมีเส้นกรอบบังคับพิมพ์นะครับด้านหลังครับพี่รศ121นะครับพี่ๆครับองค์นี้จะเป็นเนื้อชานหมากนะครับเป็นเนื้อชานหมากเนาะ นี่ครับ เหมือนจะเป็นพิมพ์ลุงพุทธด้วยนะครับเนี่ยเป็นพิมพ์ลุงพุทธด้วยนะครับ พิมพ์นิยมเลยนะครับพี่ๆครับพิมพ์นิยมเนื้อชานหมากนะครับก็พิมพ์ลุงพุทธนั่นเองนะครับ ด้านหลังรศ121ครับ องค์นี้รายการที่12ครับ ต่อไปครับรายการที่13ครับองค์นี้ก็เป็นพิมพ์พุทธซ้อนเนื้อชานหมากนะครับ หลังก็จะเป็นหลังเรียบเนาะมีคราบฝ้าคราบไข่ขึ้นแบบนี้เลยนะครับ มีคราบฝ้าคราบไข่ขึ้นแบบนี้เลยนะครับพี่ FC ครับ พิมพ์พุทธซ้อนนะครับ องค์นี้รายการที่13นะครับรายการที่13ครับ ต่อไปครับรายการที่14ครับนี่ครับเป็นพายคู่นะครับพิมพ์ปฐมเทศนานะพี่นะ สมเด็จโตพายคู่พิมพ์ปฐมเทศนานะครับพี่ๆครับโอ้โหนี่ครับเนื้อชานหมากเนื้อชานหมากด้วยนะครับ นี่ครับเป็นเนื้อชานหมากนะครับ มีแร่ตะไบทองด้วยนะครับนะองค์นี้ครับมีแร่ตะไบทองด้วยนะครับ หลังก็เป็นนี่ครับหลังเรียบเนาะมีร่องรอยมวลสารการยุบย่นของเนื้อพระนะครับ รายการที่14ครับ ต่อไปครับรายการที่15ครับองค์นี้ครับเป็นพิมพ์เชียงแสนมีหน้ามีตานะพี่นะเป็นพิมพ์พระประธานเชียงแสนมีหน้ามีตานะครับ ส่วนด้านหลังก็เป็นหลังเรียบเนาะมีรอยยุบย่นนะครับผม องค์นี้เนี่ยครับเห็นไหมมีใบหูนะครับมีหน้ามีตาจมูกปากเนาะแล้วก็มีเส้นแซม2เส้นแบบนี้เลยนะครับ เส้นสีธนาคารเส้นบัวลูกแก้วเนาะ2เส้นแบบนี้เลยนะครับแล้วก็หลังองค์นี้เป็นหลังเรียบนะครับ หลังองค์นี้เป็นหลังเรียบครับผมรายการที่15นะครับต่อไปครับรายการที่16ครับองค์นี้ครับเป็นสมเด็จพิมพ์ไกเซอร์นะครับโอ้โหเนื้อเก่าๆคราบเยอะๆแบบนี้เลยนะพี่นะ เนื้อเก่าๆคราบเยอะๆแบบนี้เลยนะครับ รายการที่16นะครับพี่ๆครับ ชอบถูกใจทักไลน์โทรมาปิดกันได้เลยนะครับ องค์นี้ครับมีดอกแร่ด้วยเนาะองค์นี้มีดอกแร่ด้วยครับรายการที่16ครับ ต่อไปครับรายการที่17ครับ นี่ครับเป็นสมเด็จนะครับนี่เขาน่าจะเรียกว่าพิมพ์เสียนโตนะครับ แต่เนื้อเก่ามากเลยนะครับก็เลยเอามาติดไม้ติดมือมาเลยนะพี่นะองค์นี้ครับ หลังก็มีร่องรอยการแตกนะครับผมแตกลายนะครับนะการแตกลายนะครับ นี่ครับกายภาพโอ้โหดูครับ นี่เก่าๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆ ด้านหลังก็จะเป็นหลังเรียบเนาะ องค์นี้รายการที่17นะครับรายการที่17ครับ ต่อไปครับรายการที่18ครับองค์นี้ครับเป็นพิมพ์ สมเด็จพิมพ์ไกเซอร์เรืองแสงนะครับพี่ๆองค์นี้พิมพ์ไกเซอร์เรืองแสงนะครับ นี่ก็มีพวกมวลสารเม็ดแร่จากวัดพระแก้วนะครับเนาะนี่ครับโอ้โหเต็มเลยนะครับพี่ๆองค์นี้เรืองแสงนะครับนะ นี่ครับมีลูกปัดแก้วหมุดทองนะครับ เม็ดพระธาตุก็มีนะครับเนาะมีเม็ดพระธาตุด้วยนะครับผม นี่ด้านหลังก็มีหมุดทองนะครับลูกปัดแก้วเอ่ยนะครับผมเม็ดมวลสารต่างๆเลยนะครับรายการที่18นะครับ ต่อไปครับรายการที่19นะครับ องค์นี้ครับเป็นพิมพ์เสียนโตนะครับพิมพ์เสียนโตสองหน้านะครับอีกด้านหนึ่งเป็นพิมพ์ วัดเกต7ชั้นอกตันเนาะวัดเกต7ชั้นอกตันนะครับโอ้โหเนื้อเก่าๆเลยนะครับพี่ๆครับองค์นี้เป็นพิมพ์สองหน้านะครับนี่ ดูครับเนื้อยุบย่นแบบนี้เลยนะครับเก่ามากเลยนะครับ เป็นพิมพ์สองหน้านั่นเองนะครับพี่ๆแต่ละด้านไม่เหมือนกันนะครับ องค์นี้รายการที่19นะครับรายการที่19ครับ ต่อไปครับรายการที่20ครับ องค์นี้ครับเป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับมีหน้ามีตามีสังคติเนาะ มีแร่ตะไบทองนะครับแล้วก็เป็นเนื้อสบู่เลือดนะครับพี่ๆหรือนี่ครับเขาจะเรียกว่าเนื้อแดงเนาะ บางคนก็เรียกเนื้อสบู่เลือดนะครับพี่ๆครับสวยมากเลยนะครับนี่ ตาจมูกคิ้วปากคมชัดเจนเลยนะครับแล้วก็มีแร่ตะไบทองเนาะ มีแร่ตะไบทองแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับโอ้โหคราบเก่าๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆครับคราบเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็หลังเป็นหลังเรียบนะครับ หลังเป็นหลังเรียบนะครับ องค์นี้รายการที่20นะครับเนื้อสบู่เลือดครับ ต่อไปครับรายการที่21ครับ องค์นี้ครับเป็นพิมพ์สมเด็จพิมพ์พุทธซ้อนนะครับโอ้โหเนื้อนวลๆแบบนี้ครับ แก่ปูนแตกลายงาแบบนี้เลยนะครับพี่ๆครับสวยมากนะครับนะ พิมพ์พุทธซ้อนเนาะ ขออนุญาตลงกล้องครับ นี่ครับกายภาพเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ มีเม็ดแร่หยกเขียวหยกแล้วก็เม็ดผ้าซุ้มกอเนาะ ส่วนด้านหลังตรงนี้เป็นหลังเรียบนะครับ องค์นี้หลังเป็นหลังเรียบนะครับ องค์นี้รายการที่21ครับ ต่อไปครับรายการที่22ครับองค์นี้ก็เป็นพิมพ์พุทธซ้อนนะครับ นี่ครับเป็นพิมพ์พุทธซ้อนอันนี้จะเป็นเนื้อหากุเพดานโบสถ์นะครับผม นี่ครับ พิมพ์พุทธซ้อนครับใบหน้าติดคมชัดด้วยนะครับตาจมูกปากชัดเลย แล้วก็องค์พระนะครับมีการลงรักปิดทองมานะครับพุทธศิลป์ของ กุเพดานโบสถ์นะครับจะมีการลงรักปิดทองนะครับนี่และด้านหลังก็เป็นตาชฎาแบบนี้เลยนะครับ รายการที่22ครับ ต่อไปครับรายการที่23ครับ องค์นี้ครับเป็นสมเด็จดำนะครับ ด้านหลังแบบนี้เขาจะเรียกว่าหลังดอกพิกุลนะครับพี่ๆครับอาจจะมีตุ่มๆแบบนี้นะครับเนาะ เป็นสมเด็จดำนะครับ นี่ครับโอ้โหเนื้อแกร่งๆแบบนี้เลยนะครับ สันแข้งนะครับค่อนข้างคมเลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะ สันแข้งค่อนข้างคมนะครับ เนื้อดำนะครับแล้วก็มี ดอกพิกุลเนาะเนี่ยครับเขาจะเรียกว่าดอกพิกุลนะครับหลังดอกพิกุลนะครับรายการที่23นะครับ ต่อไปครับรายการที่24ครับองค์นี้ครับเป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่ครับด้านหลังครับพี่รอสอ28นะครับรอสอ28นะครับผม โอ้โหเนื้อสวยๆเนื้อจัดๆแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยครับมวลสารมีเห็นชัดเจนเนาะเนื้อแตกรายงานนะครับผงวิเศษเอ่ยมีเห็นชัดเจนนะครับ เนื้อเก่าๆเลย เห็นไหมผงช็อกผงวิเศษนะครับเนาะ แล้วก็ด้านหลังครับพี่รอสอนะครับ28ครับ รายการที่24นะครับองค์นี้ครับ ต่อไปครับรายการที่25นะครับองค์นี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มนะครับด้านหลังก็เป็น แบบนี้เขาจะเรียกว่าหลังเครือเถานะครับ อันนี้เป็นหลังเครือเถานะครับผม พิมพ์ก็จะเป็นพิมพ์เกตพิมพ์ใหญ่เกตทะลุซุ้มนะครับเนื้อหาก็มีคราบฝุ่นคราบหิ้งเนาะ เนื้อพระจะออกขาวนวลๆนะครับสันแข้งก็ค่อนข้างคมนะครับผม หลังก็เป็นเครือเถานะครับพี่ๆครับนี่ สวยๆแบบนี้เลยนะครับองค์นี้รายการที่25นะครับ ต่อไปครับรายการที่26นะครับ นี่ครับเป็นพระกิ่งปาวเล่นะครับพิมพ์สมบูรณ์พูนสุขเนาะ นี้จะเป็นเนื้อเมฆพัดนะครับองค์นี้จะมีเป็ดจะเป็นเนื้อเมฆพัด ก้นมีรอยจานนะครับพี่ๆครับก้นมีรอยจานองค์พระก็มีการปิดทองมานะครับนะ องค์พระก็มีการปิดทองมาสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม องค์นี้รายการที่26นะครับ ต่อไปครับรายการที่27ครับ นี่ก็เป็นพระกิ่งปาวเลศนะครับพิมพ์สมบูรณ์พูนสุขนะครับเนื้อเป็นเนื้อสำริดโบราณนะครับ นี่ครับก้นก็จะเป็นก้นถ้วยเนาะ องค์นี้กริ่งดังนะพี่นะองค์นี้กริ่งดังนะครับ อนุญาตลงกล้องเลยนะครับนี่ครับโอ้โหเนื้อดำๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆครับ เป็นพิมพ์สมบูรณ์พูนสุขนะครับผมด้านหลังก็มีโค้ดเมล็ดงานะครับ นี่ครับก้นถ้วยนะครับรายการที่27นะครับ ต่อไปครับรายการที่28ครับ อันนี้ก็เป็นพิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับด้านหลังเป็นภาษาจีนนะครับพี่ๆครับด้านหลังเป็นหลังภาษาจีนแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับเนื้อก็จะไปทางเนื้อแกล่งนะครับเนาะมีเส้นสีธนะนะครับผมชัดเจนนะครับ ด้านหลังก็เป็นหลังภาษาจีนแบบนี้เลยครับ องค์นี้รายการที่28นะครับ ต่อไปครับรายการที่29นะครับนี่ครับเป็นชุดพิมพ์ภาพคะแนนนะพี่นะ มี3องค์นะครับเดี๋ยวเรามาดูองค์นี้กันก่อนนะครับผม มี3องค์องค์นี้เป็นพิมพ์พระประธานคะแนนนะเนี่ยเนาะ พิมพ์ใหญ่พระประธานคะแนนเนี่ยมีเส้นสีธนะด้วยนะครับนี่เห็นไหมมีเส้น สีธนะด้วยนะครับองค์เล็กนะครับ ก็อีกหนึ่งองค์นะครับอันนี้ก็เหมือนกันเลยครับมีเส้นสีธนะด้วยนะครับผม องค์นี้นะครับ29นะครับ3องค์เลยนะพี่นะ องค์นี้ก็มีเหมือนกันนะครับเส้นสีธนะนะครับ พิมพ์ใหญ่พระประธานคะแนนนะครับ 29นะครับ3องค์นะครับ350 บาทครับ ต่อไปครับ รายการที่30นะครับ อันนี้ก็เป็นชุดคะแนนเหมือนกันนะครับ3องค์เหมือนกันเนาะเดี๋ยวเรามาดูองค์แรกนะครับอันนี้ก็จะเป็นพิมพ์ใหญ่ คะแนนนะครับเนื้อดำนะครับพี่ๆเนื้อดำนี่ก็ต้องแม่เหล็กนะครับนี่เห็นไหมแม่เหล็กดูติดนะครับ เบญจรงค์ ลองดูดนะครับ เบญจรงค์ก็ดูดติดนะครับแล้วก็เนื้อดำอีกหนึ่งองค์นะครับ ดูดติดเหมือนกันนะพี่นะแม่เหล็กดูดติดเนาะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อหากันนะครับ นี่ครับเป็นสมเด็จ พิมพ์คะแนนนะครับเนื้อดำครับ แล้วก็ดูอีกองค์นึงนะครับนี่ครับโอ้โหมีดอกแร่ด้วยนะครับนะองค์นี้มีดอกแร่ด้วยมีคราบฝ้าคราบแป้งนะครับผม นี่ครับเก่าๆเลยแล้วก็ อันนี้เป็นแหวกม่านคะแนนนะครับ แหวกม่าน สมเด็จแหวกม่าน คะแนน เนื้อเบญจรงค์นะครับ นี่ครับรายการที่30ก็3รายการเช่นกันนะครับผม3องค์350ครับรายการที่30นะครับ ต่อไปครับรายการที่31ต่อไปก็จะเป็นพระเครื่องนะพี่เนาะพอดีผมก็เอามา ปนกันหน่อยนะพี่นะก็เดี๋ยวจะห่างหายไปนานเนาะ อันนี้ก็จะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับเบอร์31นะครับอันนี้น่าจะเป็นปี97เนาะ นี่ครับเป็นเนื้อว่านนะครับพี่ๆครับหลวงปู่ทวดปี97เนื้อว่านนะครับผม นี่ครับขายขึ้นเต็มเลยนะครับ นี่รายการที่31นะครับนะ เดี๋ยวลองแม่เหล็กนะครับปกติแม่เหล็กดูดติดอยู่นะพี่นะ เดี๋ยวสักครู่นะครับ แม่เหล็กดูดติดนะครับเนี่ย ครับแม่เหล็กดูดติดนะครับ รายการที่31นะครับ ต่อไปครับรายการที่32ครับนี่ครับเป็นรูปถ่ายสมเด็จโตนะครับเนาะแล้วก็มีเส้นเกศามีจีวรนะครับแล้วก็มีแผ่นทองนะครับตรงนี้เนาะ นะครับ นี่ครับแล้วก็มีตอกโค้ดระฆังนะครับแล้วก็เนี่ยมีเส้นเกศานะครับแล้วก็ จีวรเนาะอันนี้ก็เลี่ยมเก่าๆเลยครับรายการที่32นะครับต่อไปครับรายการที่33ครับ นี่ครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับ พิมพ์นิยมเนาะหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ นี่ครับเนื้อมุ้งด้วยนะครับพี่ๆครับนานๆจะมีมานะครับผม มีเมตตาพระอินทร์ตรงนี้ด้วยนะครับนะมีเมตตาพระอินทร์ตรงนี้ด้วยนะครับ ต้องดูดีๆนะครับพี่ๆนะ นี่ครับมีเมตตาพระอินทร์ด้วยนะครับ มีคราบขี้เบ้านะครับผม นี่โอ้โหดูครับพี่สวยมากเลยนะครับนี่เห็นไหม เนื้อมุ้งนะครับผมบาง FC เขาจะเรียกเนื้อมุ้งกันนะครับ ก้นก็มีรอยตะไบนะครับรายการที่33ครับ ต่อไปครับรายการที่34ครับ นี่ก็เป็นพิมพ์ขี้ตาเนาะ หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับ นี่ครับโอ้โหเนื้อมันๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆครับ เนื้อมันๆแบบนี้เลยนะครับ รายการที่34ครับ ต่อไปครับรายการที่35ครับนี่ครับเป็นปิดตาหลวงพ่อแก้วนะครับพี่ๆครับหลังแบบเนาะเนื้อผงกะลาคุกลักนะครับพี่ๆเนื้อผงกะลาคุกลักนะครับผมนี่ครับมีปิดทองนะครับ เนื้อผงกะลาคุกลักนะครับพี่ๆครับ องค์นี้รายการที่35ครับ ต่อไปครับรายการที่36ครับ นี่เป็นสมเด็จก้อนนะครับพี่ๆครับนี่มีคราบกรุเต็มเลยเนาะ นี่ครับดูคร่าวๆเนาะนี่ครับองค์พระก็จะมีพวกคราบกรุแบบนี้นะครับ องค์นี้รายการที่36นะครับ สมเด็จก้อนนะครับ แล้วก็ต่อไปครับรายการที่37ครับ นี่ครับเป็น พระ นางพญาเนาะ เนี่ยครับเป็นพระนางพญานะครับพิมพ์จัมโบ้นะครับ อันนี้ไม่มั่นใจนะครับว่าที่ว่าแตกกุตรงผนังหรือเปล่านะครับตอนองค์นี้องค์ค่อนข้างใหญ่นะเดี๋ยว ขออนุญาตวัดให้ดูนะครับ ความยาวนะครับประมาณ12เซนนะพี่นะจากเกศพระถึงด้านล่างเนาะประมาณ12เซนนะครับความกว้างนะครับฐานกว้างก็ประมาณ8เซนนะครับนี่ประมาณ คร่าวๆนะพี่นะเนี่ยประมาณ7เซนครึ่ง8เซนนะครับเนี่ยประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับประมาณ เกือบ8เซนเนาะ นี่ครับองค์ค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ องค์นี้รายการที่37นะครับขออนุญาตลงกล้องกันสักนิดหนึ่งนะครับผมนี่โอ้โหมีเม็ดแร่ด้วยนะครับเนี่ย มีเม็ดแร่ด้วยนะครับผม เห็นไหมครับพี่ๆนี่เม็ดแร่นะครับ องค์นี้ครับรายการที่37ครับ350 บาทนะครับต่อไปครับรายการที่38ครับมีมา2องค์นะครับพี่ๆครับ ขนาดก็เท่ากันเนาะ นี่ครับขออนุญาตดูมีเม็ดแร่นะครับนี่ โอ้โหนี่ครับไม่ธรรมดาเลยครับรายการที่38นะครับ ต่อไปครับรายการที่39นะครับ องค์นี้ครับเป็นพิมพ์จัมโบ้นะครับลงชาติด้วยนะพี่นะพิมพ์จัมโบ้ลงชาติ ด้านหลังก็ เป็นแบบนี้เลยนะครับ ขนาดนะครับ ด้านนี้ประมาณ6เซนนะครับส่วนด้านนี้ ประมาณ10เซนเนาะ นี่ครับพิมพ์จัมโบ้ครับ เอาไปไวๆเลยนะครับพี่ๆครับลงชาติมาด้วยนะครับนะ สมเด็จนะครับ พิมพ์จัมโบ้เนาะลงชาติมาด้วยครับ นี่น่าจะเป็นสายวังนะพี่นะเนี่ย องค์ใหญ่ๆแบบเนี้ยเนาะ แล้วก็ลงลักลงชาติมาแบบนี้นะครับต้องเป็นสายวังแน่นอนนะครับ รายการที่39นะครับ ต่อไปครับรายการสุดท้ายครับรายการที่40ครับ มีมา2องค์นะครับพี่ๆครับขนาดเท่ากันเลยนะครับนะได้มา2องค์เนาะด้านหลังเหมือนจะเป็นเนี่ยครับเป็นตะข่ายแบบนี้เลยนะพี่นะ ไม่แน่ใจครับเขาเรียกว่าหลังอะไรเนาะแต่แปลกดีนะพี่นะพิมพ์จัมโบ้องค์ใหญ่ดีนะครับ เนี่ยครับโอ้โหองค์ใหญ่สะใจเลยนะครับผม เดี๋ยวดูเนื้อหาคร่าวๆนะครับผมนี่ครับก็จะมีการลงรักดำมาด้วยนะครับ มีการลงรักดำมาด้วยเนาะ องค์นี้รายการที่40นะครับผม ครับก็จบกันไปแล้วนะครับนะก่อนจะจากกันไปนะครับขอฝากช่องทางการติดต่อครับเบอร์โทร ID Line เบอร์เดียวกันครับ 0805122332 ครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางครับส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะครับหากค้นหาเบอร์โทรไม่เจอครับแคป QR code สแกนหาได้เลยนะครับครับสำหรับ EP นี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับ